สวัสดีครับทุกคน ผมแฮร์รี่ ซึ่งในวันนี้นะครับ ผมจะมาทำคลิปส่งอาจารย์กันนั่นเอง <coughs> รอช้าอยู่ใหญ่เข้าสู่เนื้อหากันดีกว่าครับ โดยกรณีศึกษาที่หนึ่งนะครับ ข้อหนึ่งนั้นได้ถามว่าธุรกิจใดที่มีผู้ขายเป็นจำนวนมากนั่นเอง ซึ่งผมได้ตอบไปว่า e-commerce นะครับ หรือการขายสินค้าทางออนไลน์นั่นเอง ตัวอย่างเช่น Shopee Lazada eBay และ Amazon นั่นเองครับ ส่วนข้อสองนะครับ ธุรกิจใดที่น่าสนใจและตลาดยังไม่กว้างมากนัก ผมได้ตอบไปว่าธุรกิจผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพเฉพาะกลุ่ม ตัวอย่างเช่นอาหารเสริมจากสมุนไพร หรือผลิตภัณฑ์ดูแลผิวนั่นเองครับ ข้อสามนะครับ สื่อดิจิทัลใดที่ผู้เรียนคิดว่าน่าจะทำมากที่สุด เพื่อให้ได้ยอดขายที่มากขึ้น ซึ่งผมได้ตอบไปว่าโซเชียลมีเดียอย่าง TikTok นะครับ ซึ่ง TikTok นั้นเป็นแพลตฟอร์มที่มีการเติบโตอย่างรวดเร็ว และเหมาะสำหรับการสร้างความสนใจให้กับสินค้า โดยการสร้างคอนเทนต์วิดีโอที่มีความสนุกและมีความน่าสนใจ เอาล่ะทุกคนเข้าสู่เนื้อหาของกรณีศึกษาที่สองนะครับ โดยข้อหนึ่ง ถ้าผู้เรียนต้องการเป็นยูทูบเบอร์ผู้เรียนจะอยู่ในกลุ่มใด ซึ่งตัวอย่างกลุ่มนั้นจะแบ่งออกเป็นสามกลุ่มหลักๆนะครับ แต่วันนี้ผมจะมายกตัวอย่างแค่กลุ่มเดียวก็คือกลุ่มที่ตัวเองต้องการเผยแพร่สิ่งที่ตัวเองถนัดนะ ในข้อสอง ผู้เรียนจะต้องจัดการเตรียมเนื้อหาอย่างไรในการนำเสนอ ซึ่งขั้นตอนแรกนะครับ ควรเริ่มจากทำความเข้าใจกลุ่มเป้าหมายก่อน หลังจากที่เราได้นั้นได้ทำความเข้าใจของกลุ่มเป้าหมายแล้วนั้น ว่าต้องจัดองค์ประกอบอย่างไร หลังจากนั้นเราจะสร้างเนื้อหาที่มีความชัดเจน มีความน่าสนใจ และเลือกใช้สื่อที่เหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมาย ข้อสาม ผู้เรียนจะต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรบ้าง โดยอุปกรณ์พื้นฐาน กล้องหรือสมาร์ทโฟน ไมโครโฟน ไฟสตูดิโอ ขาตั้งกล้อง และโปรแกรมตัดต่อวิดีโอ อุปกรณ์เสริมนะครับ green screen โปรแกรม live stream เช่น โอ บี เอส Studio Streamlabs หรือ iCam Lite สี่ นะครับ ผู้เรียนจะเผยแพร่ทางสื่อใดบ้าง โดยจะมี Instagram Facebook TikTok และ YouTube ครับ ในกรณีศึกษาที่สามนะครับ ข้อหนึ่ง ผู้เรียนเห็นด้วยหรือไม่ที่ตัวอักษรต่างๆนั้นมีลิขสิทธิ์ ผมนั้นได้ตอบไปว่าเห็นด้วย เพราะฟอนต์หรือตัวอักษรต่างๆนั้นที่มีการออกแบบขึ้นมาใหม่มักจะมีลิขสิทธิ์เพื่อคุ้มครองสิทธิ์ของนักออกแบบหรือผู้สร้างสรรค์ ดังนั้นผู้ที่ต้องการใช้ฟอนต์ควรตรวจสอบสิทธิ์ในการใช้งานก่อน และหากจำเป็นต้องขออนุญาตหรือซื้อลิขสิทธิ์ตามข้อกำหนดของฟอนต์นั้นๆ ข้อสอง ในกรณีที่มีการบริจาคให้ผู้คิดค้นตัวอักษร ผู้เรียนจะบริจาคหรือไม่ ผมเลือกบริจาค เพราะหากเป็นการบริจาคให้กับนักเรียน นักออกแบบ หรือองค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไร ที่ต้องการใช้ฟอนต์เพื่อสร้างผลงานต่างๆ ซึ่งการบริจาคนั้นสามารถช่วยให้พวกเขาสามารถเข้าถึงเครื่องมือที่จำเป็นสำหรับการทำงานของพวกเขาได้ ข้อสาม ข้อแตกต่างระหว่างเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ทอน ดอท คอม กับ Google ต่างกันอย่างไร โดย Google จะเป็นเครื่องมือค้นหาข้อมูล ที่สามารถค้นหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตได้อย่างรวดเร็ว ส่วน ดับเบิลยู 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 ดอท ทอน ดอท คอม จะเป็นเว็บไซต์ธุรกิจหรือแพลตฟอร์มเฉพาะกลุ่ม จะมีฟังก์ชันที่จำกัดเฉพาะภายในเว็บไซต์นั้นๆ สี่ นะครับ วิเคราะห์กรณีที่เจ้าของตัวอักษรไทยแลนด์ฟ้องร้องเรื่องการละเมิดลิขสิทธิ์ของสมาคมกีฬาบัญจศรีรัตน์แห่งประเทศไทย ในการแข่งขันซีเกมส์ครั้งที่สามสิบเอ็ดที่ประเทศเวียดนามเป็นเจ้าภาพ ผมตอบไปว่าการฟ้องร้องเรื่องการละเมิดลิขสิทธิ์ของตัวอักษรไทยแลนด์ในการแข่งขันซีเกมส์ครั้งที่สามสิบเอ็ดอาจเกิดขึ้นจากการที่ใช้ตัวอักษรหรือสัญลักษณ์ที่มีลิขสิทธิ์ทางกฎหมายที่ไม่ได้รับอนุญาต ซึ่งอาจทำให้เกิดข้อพิพาททางกฎหมายระหว่างเจ้าของลิขสิทธิ์และสมาคมกีฬานั่นเองครับ มาสู่หัวข้อสุดท้ายกันแล้วนะทุกคน ก็คือกรณีศึกษาที่สี่นะครับ โดยข้อหนึ่งนะครับ องค์ประกอบที่ทำให้ภาพสวยงามและน่าสนใจมีอะไรบ้าง โดยจะมีหนึ่งนะครับ การใช้แสงและเงา สอง การจัดองค์ประกอบ สาม สี สี่ พื้นหลัง ห้า มุมมองและมิติ หก สัญลักษณ์หรือเรื่องราว เจ็ด การควบคุมความชัดและรายละเอียด แปด การเลือกใช้ฟอนต์ เก้า การเคลื่อนไหว สิบ การสร้างความรู้สึกสมดุล และ สิบเอ็ด การเน้นจุดสนใจครับ ข้อ สอง นะครับ ภาพแต่ละภาพผ่านกระบวนการแต่ละขั้นตอนอย่างไร จะมี หนึ่ง การคิดคอนเซปต์ สอง การวางแผนและการเตรียม สาม การถ่ายภาพออกแบบ สี่ การปรับแต่ง ห้า การเลือกและการปรับ detail หก การตรวจสอบและการเลือกภาพสุดท้าย เจ็ด การเผยแพร่ และ แปด การประมวลผลครับ ข้อ สาม นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ในการจัดวางสินค้าเพื่อให้ถ่ายภาพได้สวยงามขึ้นมีอะไรบ้าง โดยจะมี หนึ่ง นะครับ ฉากหลัง สอง พื้นผิว สาม แสง สี่ ขาตั้งกล้อง ห้า การตั้งค่ามุม ส่วน หก นะครับ โปรแกรมหรือแอปพลิเคชันในการปรับแต่งภาพ เจ็ด อุปกรณ์เสริมที่ช่วยในการจัดวางสินค้า แปด แผ่นกันสะท้อน เก้า การใช้มุมกล้อง สิบ เส้นสายหรือกรอบ และ สิบเอ็ด นะครับ ลูกเล่นของการเคลื่อนไหวนั่นเองครับ และพวกเรามาถึงข้อสุดท้ายกันแล้วนะครับ ข้อ สี่ นั้นถามว่าแอปพลิเคชันที่ช่วยในการปรับแต่งรูปภาพมีอะไรบ้าง จะมี หนึ่ง นะครับ Adobe Photoshop Express สอง Visco สาม Snapseed สี่ Lightroom Mobile ห้า PicsArt หก Afterlight และ เจ็ด ครับ Polarr จบกันไปแล้วนะครับสำหรับกรณีศึกษาสี่หัวข้อนะครับ ถ้าเนื้อหาผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ See you again to the next episode นะครับ เจอกันครับผม